มีเพื่อนถามเข้ามาว่า นางเลี้ยงวัว แล้วเวลาขายอ่ะ นางรู้แน่ๆว่าเขาเอาไปเชือดอ่ะ นางรู้สึกยังไง ก็ตอบไปตรงๆนั่นแหละว่า ในวันแรกที่ตัดสินใจเลี้ยงวัวก็รู้อยู่แล้วแหละนะคะว่า เลี้ยงแล้วมันก็ต้องมีขาย เป็นเรื่องธรรมดาถูกปะ แต่ในวันที่ตัดสินใจเลี้ยงเนี่ย เอาความคิดส่วนตัวนะ ความคิดส่วนตัวคนเดียวนะคะ ไม่ได้ความคิดของคนเลี้ยงวัวทั้งหมดนะ เป็นความคิดของนวลคนเดียว ก็คือนวลก็คิดแบบนี้ค่ะว่า ถ้า วันเนี้ย ฉันจะเลี้ยงวัว ตัดสินใจเลี้ยงวัวเนาะ ก็เป็นถือว่าเป็นเรื่องดี คนไทยก็จะเชื่อประมาณว่า ถ้า คนไหนได้เกิดมาเป็นวัวก็คือมีกรรมกับนวลอาจจะเคยยืมเงินแล้วไม่คืนไว้ได้กลับมาเป็นวัวชาติภพนี้ของนวลใช่ไหมนวลก็คิดว่าอะไรนะ ใครก็ตามที่มีเวรกรรมกับนวลที่มาเป็นวัวของนวล นวลจะเลี้ยงวัวชาติภพนี้ ให้ชาติภพเนี้ย จบกันไปเลย ชาติภพเดียว ฮะไม่ต้องมาเป็นวัวชั้น500ชาติ คือเป็นแค่ชาตินี้ชาติเดียวถูกปะและเมื่อวันเวลาที่นวลขายวัว นวลก็ไม่ค่อยอยู่ตรงนั้นหรอกนะเพื่อนๆ นวลไม่ค่อยอยู่เลยก็จะหายหัวไปเลยว่าอย่างเงี้ย หายหัวไปเลยจากจุดที่เขามาเอาวัวนวลก็หายไปเลย แล้วก็นวลก็จะ อวยพรเขา ซึ่งว่าจบกันเนาะ จบกันชาติภพนี้จบกันก็อวยพรให้น้องได้ไปเกิดในชาติภพที่ดีได้ทำหน้าที่ดีแล้วในฐานะที่เป็นวัวก็ให้ได้ไปเกิดเป็นคนได้สร้างบุญสร้างกุศล แล้วก็ได้เกิดเป็นคนต่อในต่อไปถ้ามีหนี้สินที่ติดกับนวลก็ให้จบไป ถ้าต้องได้ขายเร็ว ก็ มันมีสองกรณีไง กรณีหนึ่งเราขายให้คนเลี้ยงเลี้ยงต่อไป เราก็จะบอกเขาว่าให้ไปอยู่กับ พ่อแม่ใหม่นะ ให้เขารักหนู แล้วก็หนูเป็นเด็กดีนะ ถ้าเราขายไปแล้วเขาไปทำเนื้อใช่ปะเราก็จะบอกเขาว่า ก็ ให้ได้ไปเกิดดีๆแล้วกันนะ ก็จะประมาณนี้แหละเพื่อน ถามว่าใจไม้ไส้ระกำไหมไม่หรอกนะ เราเลี้ยงเราก็รัก เราก็รู้สึกเหมือนกันนั่นแหละ แต่เราก็ไม่พูดไง แต่คือเรา มันเป็นอาชีพของคนเลี้ยงวัวไง เลี้ยงวัวจะให้ไปขายหมู มันก็ไม่มีหมูให้ขายใช่ปะก็เวลาเดือดร้อนมาก็ต้องขายวัว ถ้าเวลาเราขายอะถามว่าเราคิดมากไหม เราก็คิด แต่ว่าก็คิดแบบนี้แหละ คิดเหมือน ศาสตร์พระราชาไง ไม่เคยได้ดูเหรอ ก็มันเป็นวัฏจักรไง ไม่ใช่ว่าเราแบบ เฮ้ย ไม่รู้สึกอะไร แต่รู้สึก แต่ว่าก็คือคนเลี้ยงวัวมันก็ต้องแบบนี้แหละ แทบจะทุกคนนั่นแหละ เวลาเลี้ยงวัว คนเจ้าของยิ่งตัวไหนที่แบบรักมากเนี่ยเขาก็จะขายให้คนเลี้ยงต่อ แต่ถ้าตัวไหนธรรมดาก็แบบ นะลูกไปเกิดใหม่นะ จบสิ้นชาติภพนี้2 ปี 3 ปีก็ว่าไปเนาะก็ให้เขาได้มีโอกาสไปเกิดใหม่ แต่ถ้าไม่มีโอกาสได้นี่ก็เลี้ยงเป็นสิบสิบปีก็ ใช้กันไป ถูกปะก็แหม นั่นแหละ นั่นแหละ ความรู้สึกก็ประมาณนี้แหละ จบ